ครับผมแล้วก็เข้ามาสู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับผม330 กิโลเมตรนะครับ ส่วนน้ำตก ส่วนแม่น้ำแควน้อยเนี่ยแม่น้ำแควน้อยเนี่ยก็มีความยาวราวๆประมาณ300 กิโลเมตรเช่นเดียวกันครับผมแต่ว่า แม่น้ำแควน้อยนั้นได้จากการรวมตัวกันนะครับของ3แม่น้ำสำคัญของอำเภอสังขละบุรีนั่นคือ แม่น้ำบิคลี่ซองกาเลียนะครับและแม่น้ำลันตีรวมกันกลายเป็นแม่น้ำสามประสบครับและแม่น้ำสามประสบเนี่ยก็ไหลต่อลงไปนะครับลงจากอำเภอสังขะลงไปนะครับจังหวัดภูมิลงไปจนถึงอำเภอไทรโยคและอำเภอไทรโยคเนี่ยก็ไหลเข้ามาสู่เป็นแม่น้ำแควน้อยไหลผ่านมาสู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองนะครับแล้วก็มาไหลบรรจบกันที่บริเวณปากแพรกตรงที่เราจากมาตรงประตูเมืองนั่นเองครับ กลายเป็นการรวมตัวกันของแม่น้ำแควสองสายและมีอยู่ด้วยกันสองสีแตกต่างกันด้วยแม่น้ำแควน้อยจะมีสี น้ำตาลครับผมส่วนแม่น้ำแควใหญ่จะมีสีครามเข้มครับ สองแม่น้ำสองสายเนี่ยรวมกันกลายเป็นแม่น้ำแม่กลองเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่น้ำแม่กลองนะครับเริ่มต้นที่จังหวัดกาญจนบุรีของเราและแม่น้ำแม่กลองเราทราบกันอยู่แล้วว่าไหลไปที่ใดบ้างนะครับยาวไปอีกหลายจังหวัดเลยเพราะฉะนั้นนะครับเราด้วยความที่เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเราถือได้ว่าเราเป็นคนต้นน้ำนะครับและคนต้นน้ำอย่างพวกเราเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่จะต้องรักษาความสะอาดของแม่น้ำไว้นะครับเพราะว่าเราจะต้องให้ความสะอาดเหล่านี้นะครับมันส่งต่อไปสู่คนอีกหลายชีวิตในอีกจังหวัดต่างๆนั่นเองครับผมทุกคนครับตอนนี้เราก็วนเข้ามาสู่ที่ บริเวณของหอพระประวัติแล้วนะครับภายในรอบด้านของหอพระประวัติเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีรูปทรงอาคารที่มีเอกลักษณ์นะครับ เหมือนกันทั้งหมด4ทิศ4มุมเลยนะครับผม ภายในก็จะมี เป็น ประติมากรรมนะครับที่ แบบประติมากรรมปั้นนะครับถึงเป็นรูปของสมเด็จพระสังฆราชอยู่ด้านในด้วยนะครับ แต่ว่าวัดที่เราเห็นอยู่ทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับอันนี้คือวัดยวนครับผมวัดยวนเป็นวัดสไตล์จีนนะครับผมสถาปัตยกรรมของจีนแต่ยวนไม่ใช่จีนนะครับ ยวนคือคนเวียดนามนะครับผม ชาวเวียดนามหรือชาวยวนเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยในจังหวัดกาญจนบุรีจนมีการสร้างชุมชนของตัวเองขึ้นมาและมีการสร้างเป็นวัดของตัวเองขึ้นมาเนี่ยมาตั้งแต่ยุคสมัยการกวาดต้อนมารบในสงครามเก้าทัพตั้งแต่ยุคของรัชกาลที่1แล้วครับผมหลังจากจบสงครามเนี่ยชาวยวนก็จะได้รับพระราชทานให้อยู่อาศัยนะครับในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ต่อไปนะครับผมก็เลยได้มีการสร้างวัดยวนขึ้นมาที่ท่านเห็นอยู่ว่าเป็นสถาปัตยกรรมจีนตรงที่เป็นหอนี่คือหอเทียนถามนะครับเมื่อก่อนนั้นวัดยวนหรือวัดถาวรวรารามเนี่ยครับมีชื่อว่าวัดขั้นถอตือครับผมซึ่งวัดขั้นถอตือเป็นภาษายวนนะครับแปลว่าอยู่อย่างมั่นคงถาวรครับผมแปลเป็นไทยว่าอยู่อย่างมั่นคงถาวรนะครับซึ่งคำว่าอยู่อย่างมั่นคงถาวรเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่มาให้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดถาวรวรารามนั่นเองครับขวามือท่านนี่คืออาคารปฏิบัติธรรมของคนพลโทรวมศักดิ์นะครับบ้านท่านก็อยู่ที่ซอยกระต่ายทองนะครับผมพลโทรวมศักดิ์ก็เป็นนายทหารท่านหนึ่งที่เป็นคนที่สนิทกับหลวงพี่เจริญมากๆมีใครรู้จักหลวงพี่เจริญกันไหมครับ มีใครทราบไหมครับว่าคือใครครับหลวงพี่เจริญ
สมเด็จพระสังฆราช
สมเด็จพระสังฆราชครับผมสมัยที่ยังเป็นพระหนุ่มอยู่นะครับยังเป็นพระในวัยหนุ่มคือท่านคือหลวงพี่เจริญครับเป็นพระที่มีความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแล้วก็เป็นพระที่มีความหมั่นศึกษาหาความรู้นะครับจนทำให้ตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชได้เพราะความสามารถของตัวท่านเองจริงๆครับผมพลโทรวมศักดิ์นะครับเป็นนักเรียนนายร้อยที่เป็นเด็กเมืองกาญแล้วมีความสนิทผสมกับ หลวงพี่เจริญมาตั้งแต่สมัยที่หลวงพี่เจริญบวชอยู่ที่วัดบวรนะครับผมแต่ด้วยความที่เป็นคนเมืองกาญด้วยกันนะครับ ก็เลยได้มีความสนิทสนมค่อนข้างมากนะครับจนพลโทรวมศักดิ์เนี่ยครับท่านก็เติบโตในสายงานราชการนะครับเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่แล้วก็กลับมา สร้างหออาคารปฏิบัติธรรมนะครับไว้ณสถานที่แห่งนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางนะครับกันไปต่อนะครับสู่ เส้นทางที่เรียกว่าเป็นถนนเลียบลุ่มแม่น้ำแควนะครับผม ถนนเส้น